สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ โดยปกติในแต่ละรอบการสอบคัดเลือกด้านนอก บุคคลดีเด่น1หรือ2คนจะเข้าสู่ลานด้านใน มันเป็นความท้าทายอย่างมากที่จะทำเช่นนั้น ตอนนี้นักเรียนของห้องศูนย์เสียคะแนนที่เป็นไปได้แล้ว 20 คะแนน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำคะแนนให้เป็นพิเศษในการทดสอบต่อไปนี้ทั้งหมด แต่ทว่าการทดสอบเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะ การทดสอบเข้าโรงเรียนซือไรเคอร์นั้น ครอบคลุมแม้ว่าพวกเขาจะทำได้ดีใน3การทดสอบแรก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะโชคดีในส่วนที่เหลือ การทดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมด ได้ทดสอบความสามารถในด้านต่างๆที่แตกต่างกัน ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้เท่านั้น เซินยี่ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์กูเย่ ไม่มีประโยชน์ที่จะทำตอนนี้ ผู้อาวุโสไซออกไปปิดประตูตามหลังเธอแม้ว่าทุกคนจะมองไม่เห็น รอยยิ้มก็ก่อตัวขึ้นบนริมฝีปากของเธอ ฮ่าฮ่า ข้าพนันได้เลยว่าโจจือเท่ากำลังครุ่นคิดอยู่ในขณะนี้ ทำหน้าที่เขาให้ถูกต้อง เด็กพวกนั้นค่อนข้างดี ให้ความอบอุ่นกับพวกเขาอีกหน่อยน่าจะดี เธอพ่นลมเมื่อนึกถึงกูเย่ ในเมื่อเจ้ากล้าปฏิเสธข้า ก็จะมีสักครั้งที่เจ้ากลับมาขอข้า เธอเอื้อมมือไปข้างหลัง ก้าวของเธอเบาราวกับอากาศเมื่อเธอจากไป ด้วยความโกรธแค้นและขุ่นเคืองห้องศูนย์มาถึงสถานที่ทดสอบครั้งที่ 6 การทดสอบครั้งที่ 6 นั้นแปลกจริงๆ มันทดสอบความสามารถในการกิน ถูกต้อง มันเป็นการทดสอบการกิน ข้างหน้าทุกคนถือถาดขนาดยักษ์ และบนถาดมีซาลาเปา ด้านหนึ่งเป็นป้ายระบุข้อกำหนดในการรับคะแนน มันบอกว่าการกินซาลาเปา 15 ลูก เป็นคะแนนที่ผ่านและทุกๆซาลาเปาที่กินเพิ่มอีก 5 ลูก จะได้รับคะแนนเพิ่มอีกคะแนน แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้หมุนเวียนพลังวิญญาณขณะรับประทานอาหาร และสามารถพึ่งพาท้องได้เท่านั้น พวกเขาตกตะลึงกับกฎของการทดสอบนี้ ตาของซูเซลหยางและเสียเซี่ยเปลี่ยนไปที่ถังโอเหรน มีบางอย่างกระพริบอยู่ใต้หน้ากากที่สงบของถังโอเหรน ขณะที่เขาหันไปหาเซินยี่และถามว่าอาจารย์เซิน เราช่วยกันกินสำหรับการทดสอบนี้ได้ไหม เซินยี่ยังคงหดหูใจตอบอย่างไม่พอใจว่า ถ้าเจ้ากินได้มากพอที่จะทำคะแนนเต็ม เจ้าก็สามารถช่วยคนอื่นได้ การสอบนี้แปลกจริงๆ แต่แล้วอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่คาดหวังจากสถาบันการศึกษาที่ชั่วร้าย อย่างโรงเรียนซือไหลเคอร์อันที่จริง สิ่งที่การทดสอบนี้ทดสอบคือจิตานุภาพ ต้องกินจนท้องแตกสำหรับเด็กอายุ 15 ปีธรรมดา ซาลาเปานึ่ง 15 ลูก เป็นอาหารจำนวนมหาศาลนอกจากนี้ ด้วยการจำกัดการใช้พลังวิญญาณเพื่อช่วยย่อยอาหาร คนส่วนใหญ่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย จะต้องมีจิตานุภาพเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกาย แน่นอนว่ามีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คอยดูแลการทดสอบนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เข้าสอบจะไม่เจ็บป่วยจากการกินมากเกินไป ร่างกายของวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งกว่าปกติ ป้องกันไม่ให้ท้องของพวกเขาระเบิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่เจ็บป่วยจากการกินมากเกินไปไม่ได้ การสอบที่ดูเหมือนง่ายนี้อันที่จริง เป็นมารที่ปลอมตัว ลากผู้สอบผ่านส่วนลึกของนรกอย่างไร้เดียงสา และทำให้พวกเขาปรารถนาที่จะปลดปล่อยความตายอันแสนหวาน แต่ทว่าวันนี้มีสิ่งผิดปกติปรากฏขึ้น ขอบคุณอาจารย์เซิน ถังหลินกล่าวด้วยความจริงใจ ในความคิดของเขา การสอบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขาอย่างแท้จริง เขาเอื้อมมือไปหยิบซาลาเปา2ชิ้น ในแต่ละครั้งซาลาเปานึ่งนั้นนุ่มและเด้ง ความกลมกล่อมของมันทำให้เขาพอใจแม้ว่าท้องของเขาจะส่งเสียงก้องจากกลิ่นหอมอันน่ารับประทานของซาลาเปาที่กระทบจมูกของเขา แม้ว่ากูเย่จะเอาอาหารให้เขาในตอนเช้า แต่มันก็เป็นส่วนน้อยและแทบจะไม่สามารถอิ่มท้องได้ ควบคู่ไปกับการใช้แก่นโลหิตในการทดสอบต่อเนื่อง หมายความว่าเขากำลังหิวโหย การปรากฏตัวของอาหารอย่างกระทันหันในการทดสอบครั้งนี้ เป็นฉากที่สวยงามที่สุดที่เขาเคยพบเห็น ถังหลินกินซาลาเปาแต่ละชิ้นในการกัด3คำ และในทันทีทันใดซาลาเปา4ชิ้นก็ถูกทำลายไปแล้ว เมื่อได้ยินว่าถังหลินสามารถกินแทนพวกเขาได้ เสียเซี่ยก็ผ่อนคลายโดยวางมือไว้ด้านหลังศีรษะและเอนหลังพิงเก้าอี้ขณะที่เขารออย่างสบายๆ ซูเซียวหยานค่อนข้างมีเหตุผลมากขึ้น นั่งสมาธิเพื่อทำสมาธิกูเย่เป็นคนเดียวที่หยิบซาลาเปาขึ้นมากินกับถังหลินในมื้ออาหารของเขา เซินยี่ขมวดคิ้ว สองคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมพวกเขาไม่เริ่มต้น เจ้ามีเวลาเพียง 30 นาทีสำหรับการทดสอบนี้ ไม่ว่าเจ้าจะกินไปมากแค่ไหน เมื่อสิ้นสุดเวลา 30 นาที จะถูกนำไปคำนวณคะแนนของเจ้า เสียเซี่ยยิ้ม อาจารย์เซิน รอก่อนนะ ในไม่กี่วินาทีที่พวกเขาคุยกัน ซาลาเปา8ชิ้นก็หายไปในท้องของถังอูเหรน เขาถอนหายใจเบาๆ ขณะที่เขาตบมันตอนนี้ ข้ารู้สึกดีขึ้นมากด้วยอาหารในท้องของข้า เหตุผลที่ถังหลินสามารถกินได้มาก คือสายเลือดของเขาใช้พลังงานมาก เมื่อรวมกับความสามารถในการย่อยอาหารของเขาแล้ว หมายความว่าความสามารถของกระเพาะอาหารของเขามีมากกว่าคนทั่วไปถึง10เท่า ซาลาเปาทั้ง8นั้นได้ย่อยสารอาหารทันทีเพื่อเติมเต็มร่างกายที่หิวโหยของเขา เซินยี่คิดว่าเขารู้สึกไม่สบายจึงพูดว่า กินช้าลงบ้าง ไม่สำคัญว่าเจ้าจะกินได้เร็วแค่ไหน ตราบใดที่เจ้ากินเพียงพอสำหรับการทดสอบนี้ หากเจ้ากินเร็วเกินไป ระบบย่อยอาหารของเจ้าจะช้าลง และส่งผลอย่างไรในภายหลัง ก่อนที่เธอจะพูดจบถังหลินก็คว้าซาลาเปาอีก4ชิ้น และยัดลงไป2อันอย่างง่ายดาย เสียเซี่ยยิ้มเยาะอาจารย์เซิน ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องผู้นำของเรา จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่ใช่ความสามารถในการต่อสู้ แต่เป็นท้องของเขา เขาจัดการกินในห้องอาหารของเรามากทุกวัน แล้วซาลาเปาแค่นี้สำหรับเขาคืออะไร คำพูดของเขาเป็นจริง หน้าต่างแรกที่โรงเรียนทะเลตะวันออกเสิร์ฟอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แต่นั่นก็มาพร้อมกับราคาที่สูงชัน ถึงอย่างนั้นท้องของถังหลินก็พอใจ เพียงเพราะคุณภาพอาหารที่สูงขึ้น และซาลาเปานึ่งตรงนี้นั้น เป็นเพียงซาลาเปาธรรมดาธรรมดามีคุณค่าทางโภชนาการเล็กน้อย จากนั้นเซินยี่ก็เห็นความหมายที่แท้จริงสำหรับคนที่ถูกเรียกว่าถังข้าว ไม่สิ มันควรถูกเรียกว่าอ่างข้าว ถังหลินคำนวณในขณะที่เขากิน ถ้าซาลาเปา15ลูกเท่ากับ6แต้ม และ20ลูกเป็น7แต้ม เขาจำเป็นต้องกินซาลาเปา35ลูกจาก50ลูกบนถาดเพื่อให้ได้คะแนนเต็ม ไม่เกิน8นาทีจากการเริ่มต้นของการทดสอบ ถังเหรินได้กินซาลาเปานึ่ง35ลูก ในขณะที่กูเย่กินเพียงประมาณ4หรือ5 ถังเหรินเดินไปที่ถาดของซูเซียวหยาน และราวกับว่าการกินก่อนหน้านี้ของเขาเป็นเพียงการวอร์มร่างกาย เขากินซาลาเปานึ่ง35ลูกใน7นาที จากนั้นเขาก็ไปที่เสียเซี่ย เซินยี่รู้สึกประหลาดใจในตอนแรก แต่ในไม่ช้าการแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไปเป็นตกใจ จากนั้นจึงตกตะลึงและในที่สุดก็มึนงง ผ่านไป 22 นาที เขาก็กินซาลาเปาครบ 35 ลูกให้เสียเซี่ยเสร็จด้วย ตอนนี้เขาได้กินซาลาเปานึ่งไปแล้ว 105 ลูก และท้องของเขาไม่ได้โปรนเลยสักนิด เซินยี่มั่นใจว่าพวกเขาไม่ได้ใช้พลังวิญญาณเลย ซึ่งจะทำให้เธอและผู้ตรวจสอบคนอื่นๆตกตะลึงมากขึ้นเท่านั้น ตลอดระยะเวลาหลายปีในการกำกับดูแลการทดสอบนี้ ผู้ตรวจสอบรายนั้นไม่เคยเห็นคนกินจุเช่นนี้มาก่อน ในที่สุดถังเหรินก็มาถึงโต๊ะของกูเย่ เธอยืนขึ้นและให้ที่นั่งแก่เขา และเริ่มยื่นซาลาเปาให้เขาขณะที่ถังเหรินยังคงกลืนลงไป ความเร็วที่กูเย่มอบซาลาเปานึ่งให้เขานั้นทำได้เพียงทำตามอัตราที่หายไปในท้องของเขาเท่านั้น ในเวลารวม 28 นาที เขาก็กินซาลาเปา 35 ชิ้นให้กูเย่เสร็จ แต่ทว่าเขาไม่ได้แสดงสัญญาณของการชะลอตัว หมดเวลา ผู้ตรวจสอบที่งงงวยแทบจะจำเวลาไม่ได้ การกินซาลาเปา 48 ใน 50 ชิ้นบนถาดของกูเย่ มันเหลือเพียง2ลูกเท่านั้น เขาทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ทังหลินตบท้องของเขาและยังคงต้องการดำเนินการต่อ อาจารย์เซิน พวกเราได้คะแนนเต็มใช่ไหม เซินยี่พยักหน้าและหันหลังเดินออกไปทันที สัตว์ประหลาด เขามีศักยภาพของสัตว์ประหลาดจริงๆ เขาเป็นสัตว์ประหลาดเช่นนี้เสมอหรือไม่ ท้องของเขาเป็นหลุมลึกหรือไม่ อาจารย์เซิน ข้าขอเอาซาลาเปาที่เหลือไปด้วยได้ไหม เช้านี้ข้ายังไม่ได้กินข้าวเช้า เซินยี่สะดุด เธอโบกมือบอกให้เขาทำตามที่เขาต้องการ ทังหลินไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ได้กวาดซาลาเปาที่เหลือทั้งหมดลงในถุง 2-3 ถุงและเก็บไว้ในวงแหวนเก็บของของเขาจากนั้น เขาก็เดินตามหลังเซินยี่ด้วยรอยยิ้มที่พอใจบนใบหน้าของเขา หลังจากพักผ่อนและรับประทานอาหารดีๆสักครึ่งชั่วโมง แก่นแท้โลหิตของเขาก็เกือบจะเติมเต็ม น่าเสียดายที่ซาลาเปาไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการมากนัก มิฉะนั้นสภาพของเขาก็คงจะสมบูรณ์แบบ ทั้ง4คนได้คะแนนเต็มสำหรับการทดสอบครั้งที่6งั้นเหรอ ผู้อาวุโสไซนั่งอยู่ในห้องที่หรูหรา ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวเป็นท่าทางแปลกๆ ขณะที่เธอฟังรายงานจากชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างหน้าเธอ ใช่ พวกเขาได้คะแนนเต็ม มีรายงานว่าพวกเขายังเอาซาลาเปาที่เหลือไปด้วย ดูเหมือนว่าถังเหรียญจะกินเป็นส่วนใหญ่ ผู้อาวุโสไซเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพึมพำว่า ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ต้องแอบให้คะแนนโบนัสให้พวกเขาในอัตรานี้ พวกเขาจะไปถึง 60 คะแนน บางทีความแรงของเจ้าเด็กนั่นอาจสัมพันธ์กับท้องของเขาโจจือ หาสัตว์ประหลาดตัวเล็กเหล่านี้ได้ที่ไหน โดยเฉพาะถังหลินและกูเย่ การทดสอบครั้งแรกทดสอบพลังวิญญาณ การทดสอบครั้งที่2คือความสามารถในการต่อสู้ ในขณะที่การทดสอบครั้งที่3ทดสอบความสามารถในการปรับตัวและความกล้าหาญ ในการทดสอบครั้งที่4 5 และครั้งที่6ต่อมา ได้ทดสอบพรสวรรค์อาชีพรองและจิตตานุภาพ สำหรับการทดสอบครั้งที่7เป็นการวิ่งมาราธอนแห่งความอดทน อันที่จริงมันจะผลักดันร่างกายของพวกเขาให้ถึงขีดจำกัด เมื่อถังอูหลินและคนอื่นๆมาถึงห้องทดสอบครั้งที่7พวกเขาประหลาดใจที่พบว่าผู้สอบคนอื่นๆยังคงอยู่ เวลามีความสำคัญน้อยลงสำหรับการทดสอบความอดทนนี้ แบ่งออกเป็น 3 การทดสอบ วิ่ง 10 กิโล นั่งลุกขึ้น 50 กิโล 1,000 ครั้ง และดึงข้อ 1,000 ครั้ง ผู้สอบที่สอบครบทั้ง 3 แบบจะได้รับคะแนน 6 คะแนน ในขณะที่สอบเสร็จภายใน 1 ชั่วโมง จะได้คะแนนเต็มทุกๆ 10 นาทีที่เพิ่มเข้ามา จะมีเสีย 1 แต้ม ลดลงเหลืออย่างน้อย 6 การทดสอบเหล่านี้จะเหมือนกัน ไม่ว่าผู้ทดสอบจะเป็นวิญญาจารย์ประเภทใด นอกเหนือจากเงาแห่งความสงสัย วิญญาจารย์ประเภทพลังได้เปรียบในการทดสอบนี้ ความเป็นธรรมไม่ใช่เรื่องน่ากังวล หากการทดสอบเป็นไปอย่างยุติธรรม ครั้งแรกคงไม่ได้ทดสอบพลังวิญญาณโดยเห็นว่าวิญญาจารย์ประเภทพลังยังขาดในพื้นที่นั้นอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับในการทดสอบครั้งแรก จะเห็นวิญญาจารย์จำนวนมากถูกคัดออกจากการสอบ นี่เป็นเรื่องยากสำหรับวิญญาจารย์คนเดียวที่จะทำคะแนนได้ดีในการทดสอบทั้งหมด เนื่องจากพวกเขาแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอัตราการรับของโรงเรียนซือไดเคอร์จึงต่ำมาก ถึงกระนั้นการทดสอบนี้ก็ใจดีกว่าการทดสอบอื่นๆ โดยไม่มีการจำกัดเวลาอะไรมากมาย ดังนั้น หลังจากเริ่มสอบได้หลายชั่วโมง ยังมีผู้สอบบางคนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้คะแนน 6 คะแนนนั้น เมื่อได้ยินข้อกำหนดของการทดสอบถังเหรินก็เหลือบมองกูเย่และซูเซลหยานอย่างประมา ทั้งเขาและเสียเซี่ยสามารถผ่านการทดสอบได้อย่างง่ายดาย แต่มันจะพิสูจน์ได้ยากสำหรับเด็กผู้หญิง2คน เพราะพวกเขาไม่ใช่ประเภททางกายภาพ พวกเขาทำคะแนนรวมเป็น0ในการทดสอบที่ 4 และ 5 ดังนั้น พวกเขาจึงต้องสร้างมันขึ้นมา โดยได้คะแนนสูงในการทดสอบต่อไปนี้ แต่ทว่าการทดสอบนี้ใช้ได้ผลกับกูเย่และซูเซลหยานโดยพื้นฐานแล้ว เพื่อระงับความวิตกกังวลถังหลินถามว่า อาจารย์เซิน การสอบเข้าทั้งหมดมีกี่แบบ และเราต้องผ่านกี่คะแนน เซินยี่กล่าวว่ามีการทดสอบ 10 ครั้ง และเจ้าต้องมี 60 คะแนนจึงจะผ่าน ถังหลินเริ่มคำนวณทันที ถ้าเราต้องการ 60 คะแนน และได้คะแนนสูงสุด 80 แต้ม เราก็มีเหลือเพียง 20 คะแนนเท่านั้น ด้วยคะแนนที่เรามีในตอนนี้กูเย่และซูเซลหยานควรจะยังสามารถผ่านได้ หากพวกเขาได้รับคะแนนเป็นศูนย์ในการทดสอบนี้ แต่ใครจะรู้ว่าการทดสอบ 3 ครั้งสุดท้ายจะยากแค่ไหน ท่านบอกเราได้ไหมว่าการทดสอบที่เหลือจะทดสอบอะไร ถังหลินถามเซินยี่ตอบทันทีว่าข้าบอกไม่ได้ ถังหลินพูด งั้นท่านช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าการทดสอบความอดทนทั้ง3แต่ละครั้งมีค่าเท่าใด 2 คะแนนเซินยี่กล่าว ถังหลินทำการคำนวณอีกเล็กน้อยก่อนที่จะหันไปหากูเย่และซูเซียวหยาน เจ้าสองคนต้องวิ่ง 10 กิโลเมตรเท่านั้น เสียเซี่ย เราจะทำทั้ง3ให้เสร็จ มาเริ่มกันเลย เขาบอกพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ พวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไปวิ่ง พวกเขามีลู่วิ่งวิญญาณเฉพาะทาง ไม่มีสาวๆคนไหนถามถึงการคำนวณของถังโอเหรินทั้งคู่เชื่อว่าคนที่ตนีอย่างเขาจะต้องฝึกฝนเรื่องตัวเลขอย่างแน่นอนถังโอเหรินเริ่มวิ่งบนลู่วิ่งวิญญาณก้าวของเขารวดเร็วอย่างลึกลับในฐานะวิญญาจารย์ประเภทว่องไวเสียเซี่ยสามารถระเบิดด้วยความเร็วที่มากขึ้นบนเส้นทางตรงนี้แต่ถังเหรินจะไม่พ่ายแพ้ในระยะทางไกล เซินยี่เดินไปข้างลู่วิ่งของถังเหรินตาเบิกกว้างด้วยความเร็วของเขาทำไมเจ้าถึงต้องการให้พวกเขาทำคะแนนได้2คะแนนเท่านั้นเจ้าไม่กังวลเลยว่าพวกเขาจะสามารถทำคะแนนได้ไม่เพียงพอในภายหลัง ถังเหรินกล่าวว่าร่างกายของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำการดึงข้อและลุกนั่งถ้าข้ากระตุ้นให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จพวกเขาจะไม่เพียงแต่เสียเวลาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาด้วยซึ่งจะทำให้เราเสียเปรียบในการทดสอบครั้งต่อๆไป ข้าอยากให้เรารักษาความแข็งแกร่งของเราไว้และทำดีที่สุดในการทดสอบ3ครั้งสุดท้ายท้ายที่สุดเราทำได้ค่อนข้างดีในการทดสอบที่เราได้รับคะแนนเรายังมีโอกาสแบบนี้เซินเย่ยิ้มยอดเยี่ยมช่างเป็นการวิเคราะห์ที่ละเอียดถี่ถ้วน ถังหลินและเสียเซี่ยใช้เวลาเพียง10นาทีในการวิ่งให้เสร็จจากนั้นพวกเขาก็ทำการทดสอบครั้งที่2ในทันทีลุกนั่ง ถังหลินสามารถทำท่าลุกนั่ง50กิโลกรัมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเขาไม่ได้ช้าลงเลยสักนิดตลอดระยะเวลาเสียเซี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเนื่องจากเขามีร่างกายที่แข็งแรงในฐานะวิญญาจารย์ประเภทว่องไว แม้จะไม่ใช้พลังวิญญาณเขาก็ยังลุกนั่งได้อย่างรวดเร็วแต่โชคดีที่การทดสอบนี้ไม่ได้จำกัดการใช้พลังวิญญาณ ในระหว่างการทดสอบนี้พลังของสายเลือดราชามังกรทองของถังโอเหรินได้เปิดเผยตัวเองไม่ถึง10นาทีต่อมาเขาได้เสร็จสิ้น 1,000 ครั้งจากนั้นก็เริ่มดึงข้อ 1,000 ครั้ง อีก30นาทีผ่านไปเมื่อเขาทำการทดสอบทั้ง3เสร็จ ปูเย่และซูเซียวหยางทั้งสองใช้เวลาประมาณ20นาทีในการวิ่ง10กิโลของพวกเขา พวกเขากำลังผ่อนคลายอยู่ข้างๆและรอคนอื่นๆ เสียเซี่ยร้าวหลางถังเหรินโดยใช้เวลา45นาทีในการทดสอบทั้ง3ให้เสร็จสิ้น ถึงอย่างนั้นก็เพียงพอที่จะได้รับคะแนนเต็มไม่รีบร้อนที่จะดำเนินการต่อถังเหรินและคนอื่นๆได้พักอีก15นาทีตราบใดที่พวกเขาออกไปภายใน1ชั่วโมงหลังจากเริ่มต้นถังเหรินและเสียเซี่ยจะได้รับคะแนนเต็มเด็กผู้หญิงต้องยอมแพ้ในการทดสอบอีก2ครั้งและพวกเขาก็ไม่เป็นไร อาจารย์เซินตอนนี้พวกเราแต่ละคนมีกี่คะแนนถังหลินถามเซินยี่เหลือบมองไปที่รูปแบบที่เธอถืออยู่หลังจากการทดสอบครั้งที่7ถังหลินเจ้ามี50คะแนนเธออดไม่ได้ที่จะเหลือบมองถังหลินเมื่ออ่านข้อความนั้นไม่รวมคะแนนที่เสียในการทดสอบครั้งที่4และ5ปัจจุบันเขามีคะแนนเต็มจนถึงตอนนี้เขาได้รับคะแนนสูงสุดในทุกการทดสอบกูเย่38คะแนนเสียเซี่ย48คะแนนซูเซลหยาน40คะแนน เนื่องจากกูเย่ได้รักษาความแข็งแกร่งของเธอในการทดสอบครั้งก่อนและทำการทดสอบความอดทนเพียงครั้งเดียวเธอจึงมีคะแนนต่ำสุดจาก4คน ถังหลินและเสียเซี่ยต่างก็อยู่ในเขตปลอดภัยโดยพวกเขาเหลือเพียง10หรือ12คะแนนตามลำดับถึงจะผ่านไม่ว่าในกรณีใด มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะเข้าไปในลานด้านในโดยตรงดังนั้นพวกเขาจึงต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเท่านั้น ในทางกลับกันกูเย่อยู่ในจุดที่ยากลำบากเธอไม่สามารถสูญเสียมากกว่า3คะแนนในการทดสอบแต่ละครั้งถ้าไม่เช่นนั้นเธอก็จะถูกกำจัดแม้ว่าสถานการณ์ของซูเซลหยานจะไม่เป็นอันตรายแต่ก็ไม่ได้ดีมากเช่นกันหลังจากพักผ่อนและปรับร่างกายแล้วความเหนื่อยล้าของเสียเซี่ยก็โล่งใจในขณะที่ถังเหรินอยู่ในสภาพสุดยอดแล้วสำหรับเด็กหญิงทั้งสองเมื่อพิจารณาว่าพวกเขาวิ่งได้เพียง10กิโลเมตรพวกเขาก็ทำได้ดีทีเดียวด้วยความมั่งคั่งของพลังวิญญาณที่พวกเขาครอบครองพวกเขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่เพื่อกลับสู่สภาวะสูงสุด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ